เก้าอี้เป็นหยังไปเอาเก้าอี้เพิ่นบ่แม่นติ
มันสิดีบ่หือ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบ
เอาเก้าอี้แล้วส่งมาจั่งใด
พ้อกับช่องบ่าว ตจวครับผม
มันสิมา หมูสามมันพออืม
กำลังช่วง ค่ำๆกินข้าวแลงพอดีครับพี่น้อง
อืม นึ่งปลาไหล
มื้อนี้ก็ได้เมนูเด็ดมาครับพี่น้อง
เออนี่นึ่งปลาไหลเนี่ย
นึ่งปลาไหลครับ
เนี่ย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 เห็นปะ
สามตัวโลกว่าครับผม
สามตัวโลสองขีดปะ
ครับ
แต่แซ่บหนึ่งเนี่ยเนี่ย
กับเหล้าขาว
น้ำจิ้มรสเด็ด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวใหญ่ก็มีเนี่ยรับบ่เสือ
กินข้าวบ่ล่ะบักตู้เนี่ย
เบิ่งก้อนเนี่ยนะ
ผักครับผม
มีหอดหัว
อืมหวานหาของอยู่ผมมีเยอะอยู่
อืมหนึ่งเลยแต่โอ้แซ่บคัก
อยู่คนเดียว
บ่เคยกินในเทือแบบนี้
อืม
โอเคอืม
บรรยากาศเลยครับ
อืม
ครอบครัวน้องคือเก่าครับผม
บอกคั่วมาจากกัมพูชา
อืม
บักพริกด้วยนี่
คืออยู่
พ่อครัวกัมพูชา
อ๋อนี่
เมนูเด็ดนึ่งปลาไหลครับผม
อืม
ไม่ออกแบบปะ
แซ่บ ใส่ใส่ปลาเด็กเบาหนึ่งพ่นน้อยนึงตัวนี้หอมห่วยๆใส่ปลาเด็กน้อยนึงอืม
นั่นดิ
อืม
เขาว่าให้ถ่าย
แม่นอะไรมันได้อยุดีน่ะ
ที่ลิขสิทธิ์ข้อยบ่ถ่าย
บ่
แซ่บ
เขาว่าให้ถ่าย
บ่ลง TikTok ก็ลงได้
อืมแซ่บ
ผู้ใดล่ะ
นี่แหละครับบรรยากาศบ้านๆตอนยามแลงครับ
บ้านใดล่ะ
กัดพื้นบ้านแซ่บ
กำลังกินข้าวพอดีครับพี่น้อง
โอ้
มื้อนี้ก็เบิ่งครับผมถ่ายเบิ่งชัดชัดเจน
โทรหากันอีกละ
มาขี้เดียดอีนี่
อัน
เอา
เนี่ย
นี้ผัก
โทรศัพท์ไปส่งลูกชาย
เนาะแซ่บนี่น้ำจิ้มเนี่ยเนี่ย
นี่ น้ำจิ้มอันนี้ส้ม
น้ำจิ้มเนี่ย
เจ้าไม่กิน
ปลานะครับมาแบบบ้านๆ
เดี๋ยวกุ๊กสิซิมให้เบิ่งแซ่บ
กินอะไรคะ
อืม
กินหนึ่งใบยาวเหมือนกัน
นี่ครับ
เออเอาเนี่ย
เฮ้ยผักนี่เนี่ย
อร่อยไหม
อืมยำ
ปลาน้อยนี่ปลาน้อย
อืม
กำลังแซ่บกำลังแซ่บ
อืมผัก
ผัก
กะหล่ำ
โอ้วันนี้ค้ำยังไง
อะไรยังไง
แต่บ่ต้มยำ
ผักกาดดอก
ผักกาดดอกอืมแซ่บ
ผักกาดดอกครับผม
ปลอดสารพิษปลูกเอง
กินคำใหญ่
ปลาตัวใหญ่ๆเหรอมึง
ค่ะ
ๆอืมแซ่บ
ปลาไหลใหญ่
อันนี้ปลาไหลตัวใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย
อืมอะไร สามตัวโลสองขีดวะ
เมนูเด็ดสุดหายากของอยู่ในดิน
อืม อืม
โทรศัพท์ไปส่งลูกซ้ายลูกซ้ายอยู่เชียงแฮ
อืม
อืม
ก็เลยบ่ได้รับ
อืมถ่ายรูป
แซ่บอันนี้
บ่ไปน้ำแม่ให้
อืม
อันนี้อันนี้
ครับผมเบิ่งไปนำกันนะครับ
มันเกี่ยวมาฝากไว้ผู้บ้านก็
อันนี้ส้มปลา
ส้มปลาครับผม
มาตัวนี้ว่าของมึงแม่ของ
อืมส้มปลา
เป็นตาน้ำไหลๆบ่ครับพี่น้อง
อืมนี่ส้มปลา
มันนี่เอาไปขึ้นแล้วไปบัด
ว่าว่าให้กลับบ้านนะนะ
นึ่งปลาไหลเนาะพุ่นเนาะ
อืม นี่กุ๊กมาจากกัมพูชาเลยล่ะ
นี่ครับผม นี่ครับ
แซ่บ
เป็นมันยังยังยัง
บรรยากาศครับ สี่ห้าคนครับผม
บ่าวมัน
บ้าแต่บักนั่นน่ะ
มันนี่อัน
บอกกลับบ้าน
บักอันเอียนหวานหวาน
ไม่เอาไป
กระเป๋าอันอยู่น้ำมันแม่พิษเด้อ
ก็ประมาณนี้แหละครับนึ่งปลาไหลครับผมนี่ครับน้ำจิ้มอันนี้ผัก
อืม อืมปลาไหล นี่ผัก
เงิน
นี่ยังเนี่ย
แต่ที่แรกผู้ใดเอาให้ที่
ผู้ใดเบิ่ง
ยังเนี่ย
ที่ผมกิน
แล้วอันนี้ส้มปลาน้อย
ว่านี่ปลาน้อย
เอาไว้อีก
ครับผมอาหารบ้าน
ปลาน้อยเฮ็ดเอง
มาทำ
บ้านอาหารอีสาน
บ่
อืม
ได้แหละพี่เออพี่แหล่
นี่ปลาน้อยได้เนี่ยปลา
ครับผม
เนี่ยเนาะ
น้อยอัน
บ่แลปลาซิง
กัมพูชาเฮ็ดเองเนี่ย
นี่ปลาน้อย
เออเมียน
อืม
เมาเหล้าอ่ะ
นี่ปลาน้อย
มัน
ปลาน้อยกุ้งปลาน้อยนี่ครับผม
แม่ ไอ้มอมเราลูกปลาลูกปลาไหล
ปลาน้อยกุ้ง ปลาน้อยกุ้งใส่ปลาซิว
โอ้ปลาซิงปลาอันปลาแหล่แล้วว่า
พี่แหล่พี่แหล่ อืม
อีหวานมันอีสมมันเต้นเป็นตะนั่นก็เลยเอา
นี่ครับ
อืม
นี่
ไปจับ
วัน
ครับเบิ่งชัดๆ
เอี้ยน
เดียว
จักหน่อยนะครับผม
ไปจับเอี้ยน
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ
นั่นมาอีกเลย จับอีหวานมาอีกวันเนี้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวตจวนะครับ
เพราะเราหวานฉันขอโทษแล้ว
เราได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม
คนแกมันหลุดหัวอะไร